สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
ถ้าสมมุติว่าหนูเป็นเด็กจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงานเฮียจะแนะนำรถเฮียเป็นรุ่นไหนดีคะ
อ่าฮะ โอเค ถ้าเด็กจบใหม่เนี่ยเอาผ่อนแบบ สองสามพัน บาทพอ
ค่ะ
สี่พัน บาทพอไม่เกินนี้ไม่กระทบกับรายได้มากนักนะครับ จัดมาให้ สาม คันสวยๆนิสสันมาร์ชครับ ปี สองพันยี่สิบเฮียเทพจัดให้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอ ผ่อน สี่พัน กว่าบาท ตลอดสัญญาเลยนะครับสำหรับสาย เอ็ม จี มาใหม่ ตัวสลูปตัวท็อปด้วย เบาะหนัง พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กครบหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ ก็ผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้น อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ก็คือใหญ่หน่อย พาคุณแม่คุณพ่อไปด้วยก็อยากจะได้ถูกๆเนาะ
ค่ะ
คันนี้เอาให้เลยครับออสติสครับ ปี สองพันสิบสี่ ป้ายแดงเนี่ยประมาณ แปดแสน วันนี้เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ไม่ทราบว่าเฮียมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
โอ้โหเอาไปเลยครับ เบื้องต้นออกรถ เจ็ด บาทนะครับ
เจ็ดบาทนี่คือทุกวันนี้ซื้อมาม่าห่อหนึ่งก็ซื้อรถได้เหมือนกัน
ใช่ครับ หรือเอามาม่ามาก็ได้
โอ้
ไม่ต้องเอารถเงินมา
โอ้โห
ไปนี่คือได้รถไปเลย
ได้รถไปเลยครับ แล้วก็ขับฟรีประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัย รับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี รับประกันโครงสร้างชนหนักจากน้ำรับซื้อคืน เอาไปจุกจิก เอ้ยแอร์ไม่เย็น ไฟหน้าไม่ติด ช่วงล่างดังก็แก๊กก็แก๊กขับมาเลยครับทำจนพอใจ
ให้ไปเลย
สิบสี่ วันแรกไม่พอใจสินค้า เปลี่ยนรถได้ด้วย เออ เปลี่ยนเอาเป็นคันเล็กคันใหญ่ เอาเป็นกระบะได้หมดเลยนะครับมีค่าใช้จ่ายประมาณหลักพันครับ
ค่ะ
สองสามพันไม่เยอะ แล้วก็ผ่อนถูกเริ่มต้น สองพัน บาทตลอดสัญญาครับผม เอา happy นะครับ ถ้าสาวกรุงเทพ happy แล้วเฮียเทพก็ happy
โอ้โห แสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือสอง
แสงอรุณออโต้คาร์ ให้คุณมากกว่ารถมือสอง